สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับแชนแนลรีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีของดีของแรงนะ ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรม จังหวัดสกลนคร มาเปิดแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ กับเหรียญแอปเปิลรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญโภคทรัพย์แอปเปิลรุ่นแรกนะครับ รุ่นโชคลาภมหาเศรษฐีนะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างนะครับ เพียง 35 ลังเท่านั้นนะครับ หรือ 3,500 เหรียญนะครับ วัตถุประสงค์รุ่นนี้ดีมากๆ นะครับ เป็นงานบุญจากวัดสู่โรงเรียนนะครับนะ วัตถุประสงค์เพื่อนะครับ ส่งเสริมกิจกรรมทางโรงเรียนวัด โรงเรียนบ้านวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะครับนะ ส่งเสริมกิจกรรมทางการศึกษาให้แก่เด็กๆ นักเรียนนะ อาทิเช่นนะครับ มอบเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆ นักเรียนนะครับ ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะ สองนะฮะ สนับสนุนค่าอาหารกลางวันนะครับ ให้น้องๆ นักเรียนของเรานะครับ ได้กินอิ่มนอนหลับฝันดีนะครับ ได้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนะ สามนะฮะ จัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ส่งเสริมการเรียนการศึกษา อาทิเช่นนะ คอมพิวเตอร์นะ สมุดหนังสือ อุปกรณ์ทางการกีฬานะฮะ เพื่อสนับสนุนน้องๆ นะ ที่เป็นอนาคตของชาตินะครับ ให้ได้เติบโตขึ้นมาเป็นอนาคตของชาติเราต่อไปนะครับนะ ถ้าจะพูดถึงหลวงปู่สูนย์เนี่ย หลายท่านก็คงรู้จักกันดีนะ หลวงปู่สูนย์คงไม่ต้องเล่าประวัติกันเยอะนะ หลวงปู่สูนย์ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ สายพระป่ากรรมฐานนะ สายหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ศิลา อิสโรนะครับ หลวงปู่ศิลาก็เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกนะ ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะ ซึ่งเป็นพระบูรพาจารย์ใหญ่ของพระป่ากรรมฐานนะ ในเมืองไทยของเรานะ หลวงปู่สูนย์ท่านก็นะ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ หลายๆ ท่านก็รู้เรื่องกิตติศักดิ์นะ ของหลวงปู่สูนย์เป็นอย่างดีนะ วัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์ไม่ว่าจะเปิดจองในรูปแบบใดนะ ออกมาเมื่อไหร่นะ และจำนวนการสร้างน้อยมากๆ นะฮะ รุ่นนี้นะครับ ตั้งแต่เปิดจองมานี่โหกระแสคึกโครมนะฮะ ผมก็ไปได้มาหนึ่งลังนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์เนี่ยผมชอบมากนะ ผมชอบตรงวัตถุประสงค์ดี แล้วก็เป็นเหรียญโภคทรัพย์เหรียญสวยนะ วัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์เนี่ยนะฮะ หลายท่านก็คงจะประจักษ์ตามหน้าหนังสือพิมพ์นะฮะ ตามหน้าทีวีนะ ออกข่าวออกจะบ่อยนะครับ รถชนไม่ตายนะ ปืนยิงไม่ออกนะ ซื้อหวยตามเลขเหรียญก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันมาหลายรายแล้วนะ ซึ่งหลวงปู่สูนย์เนี่ยวัตถุมงคลท่านนะฮะ มีประสบการณ์เยอะมากๆ นะ ใครที่นะ ลองเข้าไปดูในกลุ่มได้นะ ตอนนี้ในกลุ่มของหลวงปู่สูนย์นะ มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 หมื่นท่านนะฮะ ซึ่งราคาเช่าหาวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะ ราคาแพงเป็นอย่างมากนะ แต่วันนี้นะ ท่านฟังผมให้ดีนะครับ เหรียญแอปเปิลรุ่นแรกนะ รุ่นโชคลาภมหาเศรษฐีรุ่นนี้นะ ผมจะแบ่งปันให้ทุกท่านนะ ในราคาเพียงนะ ลุ้นละ 300 บาท ท่านฟังไม่ผิดนะฮะ เหรียญของหลวงปู่สูนย์นะฮะ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะ ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ผู้มีพลังจิตที่เข้มขลังนะฮะ ไม่ว่าจะปลุกเสกวัตถุมงคลชนิดใดนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมเคยเปิดสั่งจองตะกรุดปลอกลูกปืนนะ ท่านคิดดูว่าเปิดสั่งจองตะกรุดปลอกลูกปืนหลวงปู่สูนย์ รุ่นสารพัดดีนะครับ เปิดสั่งจองเพียงไม่ถึง 10 ชั่วโมงยอดจองเต็ม และรุ่นนี้ผมก็การันตีได้เลยว่า ผมเปิดจองไปนะ หลังจากลงคลิปใน YouTube ไป ผมคิดว่ายอดจองไม่น่าจะเกิน 24 ชั่วโมง เต็มอย่างแน่นอน เนื่องจาก 1 นะ เหรียญสวยนะ และเป็นเหรียญโภคทรัพย์ 2 เป็นเหรียญของหลวงปู่สูนย์ 3 วัตถุประสงค์ดีชัดเจนนะ ช่วยเหลือน้องๆ นักเรียนนะ วัตถุประสงค์ดีมากนะ ผมชอบจริงๆ นะครับนะ เพื่อสาธารณประโยชน์ต่อสังคมนะ น้องๆ นักเรียนนะ จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะ ก็เป็นอนาคตของชาติของเราต่อไปนะครับนะ อ่ะนะฮะ ใครอยากจะติดต่อเช่าบูชานะ ฟังราคานะครับ ผมจะเปิดแบ่งปันเพียงลุ้นละ 300 บาทนะครับ เอา 1 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท เอา 2 ลุ้นค่าส่ง 50 บาทนะครับ เอา 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอนเงินจัดส่งฟรีนะครับ ใครไม่สะดวกโอนเงินนะ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับ เก็บเงินปลายทางนั้นมีค่าส่ง 70 บาทนะครับ รับทราบกันทุกท่านนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมลักษณะของเหรียญกันสักหน่อยครับ ลักษณะของเหรียญนะฮะ ก็จะเป็นด้านหน้านะ เป็นพิมพ์ทรงเป็นเหรียญพิมพ์แอปเปิลนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่สูนย์นะครับ รูปเหมือนหลวงปู่สูนย์พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ใบหน้าจมูกโด่งๆ สวยงามนะฮะ พิมพ์คมชัดลึกนะฮะ ด้านบนก็มีการยกซุ้มพระพุทธนะ ขึ้นด้านบนนะ สวยงามนะครับนะ ลายกนกกนกนะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะฮะ ใบหน้าของหลวงปู่สูนย์กันชัดๆ นะฮะ นี่นะ สวยมากนะลูกค้านะ หน้าเหมือนเป๊ะนะครับ เหมือนเป๊ะเลยนะฮะ บอกได้เลยว่าหลวงปู่สูนย์นะครับ ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลนี่เข้มขลังจริงๆ นะฮะ แม้กระทั่งนะ ดาบทีภาค 7 นะ ดาบทีภาค 7 นี่ศรัทธามากนะ ศรัทธาหลวงปู่สูนย์นะครับนะ เพราะหลวงปู่สูนย์เนี่ย เขาเจอประสบการณ์ของหลวงปู่สูนย์มากับตัวเอง อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะ ดาบทีศรัทธามากนะ ดาบทีเนี่ยศรัทธาถึงขนาดที่ว่าไม่กล้าลองวัตถุมงคล ดาบทีเนี่ยลองวัตถุมงคลมาแล้วทั่ว ทุกเกจิในเมืองไทยนะฮะ เขาเอาปืนลองยิงมาหมดแล้วนะครับนะ เกจิองค์ไหนดัง องค์ไหนดี ดาบทีปืนยิงหมดแล้ว แต่ดาบทีไม่กล้าเอาปืนลองวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ เพราะเชื่อในเรื่องพุทธคุณนะฮะ นี่คือคำยืนยันจากปากของคนที่เป็นนักลองวัตถุมงคลนะ เขาการันตีว่าหลวงปู่สูนย์นี่เด็ดจริงเหนียวจริงนะ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีนะ ปฏิบัติชอบนะ สายหลวงปู่มั่น สายหลวงปู่ฝั้น ซึ่งสายนี้เนี่ยนะ เน้นทางพลังจิตเนี่ยเข้มขลังมากๆนะ เหมือนหลวงปู่ฝั้นนะครับนะ ด้านหลังนะครับ เขาจะมีลวดลายนะ มีลายกระหนกกระหนกสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ก็จะเด่นๆเลยนะ ตรงกลางนะ ก็เขาเรียกว่ายันต์เถาะสาลิกานะครับ ยันต์ตัวนี้นะก็จะหนุนด้วยแก้วสี่ดวงนะ ก็คือตัวแรกเลยคือตัวนะนะ คือแก้วมณีโชตินะ ส่วนตัวมะนะ ตัวที่สองนะ ถัดมานะ คือแก้วไพฑูรย์นะฮะ ตัวที่สามนะ ตัวอะ คือแก้ววิเชียร ส่วนตัวอุนะครับ คือแก้วปัทมราชนะฮะ สองด้านนะ ก็เป็นพญานาคคู่นะฮะ สวยงาม พญานาคก็โดดเด่นทางด้านโภคทรัพย์นะ ทางด้านโชคลาภนะ ค้าขายดีนะครับ อยู่แล้วนะครับนะ รวมๆก็เป็นยันต์นะมะอะอุนะ รวมกันนะ เป็นยันต์เถาะสาลิกา ซึ่งมีพุทธคุณนะ ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคงกระพันชาตรีนะ แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายดี มีเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะครับนะ ใครที่ชอบเรื่องโชคลาภ นี่คือเหรียญโภคทรัพย์ของจริงเลยนะลูกค้านะ หลวงปู่สูนย์นี่ปลุกเสกเนี่ยพุทธคุณครบทุกด้านนะ ทั้งเหนียวคงกระพัน ทั้งเมตตาได้หมดนะ ค้าขายนะฮะ ได้ทุกอย่างนะ หลวงปู่สูนย์นี่ ท่านพลังจิตท่านเข้มแข็งมากนะ ท่านเป็นพระที่เป็นพระธุดงค์นะ ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนะครับนะ รุ่นนี้นะครับ เขาจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ อีก 3 วันนะครับนะ ในวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคมนะ อีก 3 วันก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ที่วัดของหลวงปู่สูนย์นะ ก็คือวัดป่าอิสระธรรมนะ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะครับ อีก 3 วันจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันสักหน่อยนะครับ นี่คือใบรายการนะฮะ ในหนึ่งลังนั้นนะ ก็จะมีให้ลุ้นทั้งหมดนะครับ 40 รายการนะครับ รายการที่ 1 ก็คือเนื้อทองคำนะฮะ เป็นเนื้อทองคำนะครับ รายการที่ 2 นะครับ คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดงนะฮะ รายการที่ 3 นะ คือเนื้อเงินหลังเรียบตอกเก้ารอบ รายการที่ 4 นะครับ เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงิน รายการที่ 5 เนื้อนวะโลหะลงยาจีวร รายการที่ 6 เนื้อนวะโลหะลงยาแดงจีวรเหลือง รายการที่ 7 เนื้ออัลปาก้า รายการที่ 8 เนื้ออัลปาก้าลงยาแดง รายการที่ 9 เนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงิน รายการที่ 10 เนื้อสัตตโลหะ รายการที่ 11 เนื้อสัตตโลหะลงยาดำ รายการที่ 12 เนื้อทองฝาบาท รายการที่ 13 เนื้อทองฝาบาทลงยาแดง รายการที่ 14 เนื้อทองแดงโบราณ รายการที่ 15 เนื้อทองแดงจ่าเงา รายการที่ 16 เนื้อทองแดงรมดำ รายการที่ 17 เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์ รายการที่ 18 เนื้อสามกษัตริย์ รายการที่ 19 เนื้อแบล็คโรเดียม รายการที่ 20 เนื้อทองแดงหลังอุดมวลสาร รายการที่ 21 เนื้อทองฝาบาทติดเกศา โอ้โห นี่เด็ดเลยนะฮะ ทองฝาบาทติดเกศาด้วยนะฮะ รายการที่ 22 นะฮะ เนื้อสัตตโลหะลงยาธงชาติ รายการที่ 23 เนื้อชนวนพระกิ่ง โอ้โห อันนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะฮะ รายการที่ 24 เนื้อตะกั่วนะครับ รายการที่ 25 เนื้องานชุบทองขัดเงาบางส่วน รายการที่ 26 เนื้องานชุบเงินขัดเงาบางส่วน รายการที่ 27 เนื้องานชุบพิงโกขัดเงาบางส่วน รายการที่ 28 เนื้อเหล็กน้ำพี้หน้ากากทองคำ โอ้ มีเหล็กน้ำพี้หน้ากากทองคำด้วยนะครับ รายการที่ 29 เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงผิวรุ้ง หลังมวลสารอุดเหรียญเม็ดแตง โอ้โห เด็ดมากนะ เซอร์ไพรส์เด็ดมากนะฮะ รายการที่ 30 นะฮะ เนื้อทองฝาบาท หลังมวลสาร เหรียญบาทก้นย่าม โอ้โห มีรายการที่ 31 นะครับ เนื้อนวะอุดสมเด็จจิ๋วมหาลาภ โอ้โห รายการที่ 32 เนื้อฝาบาท ทองฝาบาทอุดดวงเศรษฐีขาว รายการที่ 33 เนื้อทองฝาบาทอุดดวงเศรษฐีดำ รายการที่ 34 เนื้อทองฝาบาทอุดนาคปรก รายการที่ 35 เนื้อทองฝาบาทอุดมหาโชคขาว รายการที่ 36 เนื้อนวโลหะลงยาเขียว ใครอยากจะร่วมบุญนะกับทางโรงเรียนนะ จากเป็นงานบุญจากวัดสู่โรงเรียนนะครับนะ ช่วยเหลือน้องๆ นักเรียน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนะฮะ ซ่อมแซมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาคารการเรียนนะ ช่วยเหลือน้องๆ ในเรื่องของอาหารกลางวันก็ดีนะ อุปกรณ์การเรียนการศึกษานะครับ อุปกรณ์กีฬาเพื่อให้น้องๆ เรียนนะที่โรงเรียนบ้านวาใหญ่นะครับ ได้มีคุณภาพชีวิตนะที่ดีขึ้นนะ ผมว่าเป็นวัตถุประสงค์เป็นงานบุญที่ดีนะครับนะ เราจะได้เห็นงานบุญเป็นรูปธรรมนะ ช่วยเหลือสังคม เป็นสาธารณประโยชน์นะฮะ ใครอยากจะติดต่อร่วมบุญนะ เช่าบูชาก็เปิดแบ่งปันเพียงลุ้นละ 300 บาทนะครับ เอาหนึ่งลุ้น มีค่าส่ง 50 บาท เอา 2 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท เอา 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอนเงิน ผมจะส่งฟรี ใครไม่สะดวกโอนเงิน สามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับนะฮะ เก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง 70 บาทนะครับ อีก 3 วันนะครับ จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ในวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคมนะ อีก 3 วันนะครับนะ สำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับเหรียญแอปเปิลรุ่นแรกนะครับ รุ่นโชคลาภมหาเศรษฐี หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ